ได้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 ครับ สุดยอดมากพี่ ขอบคุณครับผม
พี่ขอเซลฟี่ด้วย
ได้ครับได้ครับ
เอาครับครับครับโอ้โห
ครับผม ครับพี่พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เหงื่อออกยังอ่ะ
ยังครับผม
เออเป็นไงอ่ะเกมมันจบไวแบบนี้ครับ
คือผมตั้งใจมาเร็วด้วยพี่ คือตื่นเต้นไม่ต่อยนาน ไม่ต่อยที่เวทีมวย
เหมือนมีธุระ
อืม
ประมาณประมาณกี่ปีครับ
คือ เจ็ดปีกว่าพี่ เกือบแปดปีไม่ต่อย
เมื่อกี้กี่วิได้ดูไหม
ผมไม่ให้ดูเลยพี่
วัสลีนที่หน้ายังไม่ไม่ออกเลย
ใช่ใช่ครับ คือบอกว่าผมมันตื่นเต้นอะทำอะไรไม่ถูกก็ต้องรีบน็อกครับ เพราะว่าคู่ชก คนที่ชนะไปก่อนเขาก็เก่ง แต่เราก็ต้องดูเขาแล้วก็เก็บไปใช้ครับ
เห็นดาวเนียนบอกว่าถ้าเกิดเขาเจอเราเขาก็อยากเจอนะที่ชนะ
ผมก็อยากเจอครับ
อืม
ผมอยากเจอคนยิงเก่งครับผม
อืมเขาบอกเขาก็น่าจะสู้เราได้เรามีความเห็นเป็นไงสภาพร่างกายเขาบอกเขาดีกว่าเราเยอะเลย
ก็จริงๆครับ เพราะว่าเขาต่อยตลอด ผมมีหยุดบ้าง ผมยอมรับสภาพร่างกายผมไม่เต็มร้อยเหมือนเขา แต่ผมก็อาศัย มีลูกลูกเก๋าเป็นนักมวยกว่า เป็นมวยกว่า ไปสู้เขาครับ
กระดูกมวยไทยว่ากันง่าย
ถูกต้องครับพี่
แล้วอย่างนี้ยอดวิชาคิดว่าจะได้แชมป์ไหมฮะ
ครับ มีความตั้งใจสูงมากเลยครับครับผมอยากได้แชมป์ครับ
สูงมากเลยฮะ
เพื่อเพื่อประเทศไทยที่ว่า World Series ของลุมพินีและราชดำเนินมีครั้งแรก
ครับ
ผมก็อยากเป็นแชมป์ครับ
แล้วเราได้คะแนนพิเศษเพิ่มอีกสาม
เอาจริงเหรอพี่
ใช่ครับถ้าได้สามแต้มถ้าเกิดน็อก
ได้ ได้สามแต้มไม่หกแต้มอ๋อ
เพิ่มสามก็เป็นหกแล้ว
หกแต้ม
ดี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 เลยครับตั้งใจ
แล้วไฟต์ต่อไฟต์ต่อไปเราเราอยากได้คะแนนพิเศษเพิ่มอีกไหมเนี่ย
ผมผมมองดูนะถ้าต่อยกับเดเนียลวันที่เก้าเดือนหน้าอาจจะมีชนะคะแนนครับ
ครับ
เพราะว่าเขาก็สูงเขาไม่เขาไม่ตัวเล็กครับผม
อืม ครับ
ตอนนี้แดเนียลห้า
โอ้ครับผมครับผมก็เจอกันครับเดเนียลเพราะยังไงได้เจอกันอยู่แล้วครับ
ตอนขึ้นครั้งแรกพี่คิดถึงขนาดน็อกอะไรอย่างนี้ไหมพี่หรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไวจะขนาดนี้ไม่ไวขนาดนี้พี่ คือแบบมันตื่นเต้นอะทำอะไรไม่ถูกอะแบบเหมือนเด็กๆอะตอนเด็กๆกลับมาใหม่เลยอะ
ครับผม ก็ไม่คิดเลยว่าเกมจะจบไว
ใช่ครับเพราะเขาก็ไม่เขาก็เขาเป็นมวยครับ ไม่ใช่เขาไม่เป็นมวยแต่เขาแบบเหมือนกลัวๆเราอยู่นิดนึงอะครับศักดิ์ศรีมวยครับมวยไทย
ตอนนี้ก็เป็นเราที่
ครับ
แพ้น็อกไปแบบ
ครับพี่ก็มันสบายไปหน่อยพี่ตั้งกลับไปซ้อมใหม่ให้เต็มที่กว่านี้เพราะว่าเดนิเอลไม่ไม่อ่อนครับ
ไม่ต้อง อืม
แข็งครับ
ในรอบเจ็ดปีโชว์ไม่แฟนๆมาดูเพียบเลยแต่ว่าโชว์ไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่โชว์ไม่ไม่ครบยกเลยพี่
ไม่ทันได้โชว์เลยไหว้ครูนานกว่า
นั่นเลย <laughs> ครับผมก็ก็ขอโทษและดีใจครับที่ได้ชนะน็อกครับผม
ไหว้ครูนานกว่าต่อย
วันนี้ก็ทำสำเร็จเก็บหกแต้มแรกให้กับ
ใช่ครับให้กับตัวเองครับ
รอบนี้ครับ
ให้กับตัวเองติดหกแต้มแรกครับพี่ดีใจครับผม
ดีดีใจฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เรา
ครับผม ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ทุกช่องเลยครับ ที่ยังจำยอดวิชาได้ผมก็ขอฝากเชียร์ผมนะครับ ให้ไปให้ถึงแชมป์ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ เพราะว่าเป็นรายการแรกของประเทศไทยที่มีเวทีมาตรฐานขนาดนี้ ราชดำเนิน World Series ปีแรกก็อยากเป็นแชมป์ครับผม ฝากด้วยครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ขอบคุณครับ พี่ขอบคุณครับ